เจ้าตังเป็นลูกเจ้าตั้ง
ครับผม
พี่เดือนกับพี่เอก็จะ เข้าหาพี่น้องทุกๆสนามถ้ามีโอกาสอย่างสารคามจะถึงนี้ก็จะไปแน่นอน
ไปครับ
พี่เอเอา detail รายละเอียดของฝั่งแม่กับฝั่งพ่อของเจ้าตังให้ทุกคนฟังหน่อยทำไมถึงใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
เจ้าตังเป็น ลูกเจ้าตั้งครับ
ครับ
เป็นแม่ แม่แตงโมครับ เป็นสายเก่าครับ สายปลาจีนครับ เรา ของพี่หนิงวันใจฟาร์มครับ มันเป็นย่นนะครับ เป็น เหมือนบาร์มัน
บามันอ่ะบามันเลือดร้อยอ่ะเออเออ
แล้วก็ขาก็ใหญ่มาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
เออ อายุนี่คือยังไม่ถึงจะสองปีเลยเนาะยังไม่ถึงเลย
ยี่สิบเอ็ดเดือน
ยี่สิบเอ็ดเดือน
ครับ
แต่สูงล่าสุดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบหกบวก
เออแล้วน้ำหนักเอา เท่าไหร่
น้ำหนักน่าจะมีแปดร้อยกิโลครับ เพราะว่าตอนงานมข
ครับ
ร้อยหกร้อย แปดสิบโลครับ
เจ้าตังเนี่ยเป็นลูกตัวที่ไหลของแม่แตงโม
น่าจะตัวที่ ที่ห้าที่หกแล้วมั้งครับ
เขอเห็นไหมครับ
ใช่
การรอคอยบางทีไม่ใช่ว่าตัวที่หนึ่งที่สองไม่มาแล้วจะขายทิ้งนะบางทีอาจจะมาตัวที่ห้าที่หกก็ได้
ใช่ครับ
อย่างแม่แตงโมสูงเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าโอ้โหในเรื่องของ พัฒนาการร่วมคิดว่าถ้าพี่น้องอยากจะมาเนี้ยสายไหนมันจะมา breeder กันได้อะ ขอแบบ ในเรื่องของการพัฒนาร่วม
เป็น มันเป็น
น่าจะมาได้หมดเนาะ
มาได้หมดครับ เพราะว่ามันเป็นพันธุกรรมเหมือน
สายค่อนข้างจะไกลกว่าเพื่อนอยู่เนาะเออ
ต่างใช่ครับ มันมัน มันต่างอะครับ
เออครับ
มันน่าจะ มัน มันแบบ มันน่าจะใส่ได้ทุกสายอะครับ
มีเรื่องที่อยากจะถามอยู่ทำไมมัน ฮิตแล้วมันป๊อปฮอตมากจริงๆก็คือในเรื่องของคนมาขอราคาทำไมคนมาขอราคาบ่อยมาก
เป็นควายแบบแนวเหมือนควายการ์ตูน
แต่เจ้าของก็ยังไม่ได้แบ่ง
ก็ยัง
ทำไม
ก็ยัง
เออพูดแล้วโคขนหัวลุก ทำไมเจ้าของไม่แบ่งอ่ะ
อยาก ไว้พัฒนาการแบบดูไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ดูพันธุกรรมดูไปเรื่อยๆครับ แล้วก็
กี่ปีที่มาเลี้ยงควายอ่ะเอาอย่างนี้เลย กี่ปีละ
สาม สามปีครับ
ถือว่าปังไหมตอนเนี้ย
ปังครับ
เออ เอาดูกระดานเขาดูในเรื่องของหน้าเขาเอาถ้าชอบในเรื่องของพันธุกรรมควายยักษ์อันนี้คือติดตามกันยาวๆเลยแล้วก็ในเรื่องของนี่พี่เดือนบอกว่าหายากใช่ไหม นี่
<laughs>
ปีปี
เยอะๆครับเยอะ
ปี
ย้อยย่นย่นค่ะ
ๆจุด
ปีปีหนึ่งมันไม่มีอย่างนี้เยอะนะมันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกเออแล้วไม่รู้ว่าใหญ่ขึ้นน่ะมันจะหายไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อ่ะพี่เดือนคอมเมนต์ให้หน่อยหายไหม ไม่
ไม่หายค่ะ
อันนี้คือมันเป็นเขาเรียกว่า
มันเป็น ตัวตัวพ่อเขาเป็นก็ก็ก็
อย่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็เป็นแบบนี้ครับ แต่พ่อเขาอายุอายุก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย
เออ
สี่เดือนว่าย่นแล้วยิ่งโตก็ยิ่งย่น
พูดถึงที่อยู่ด้วยครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์เก้าศูนย์ครับ หกศูนย์หกครับ สี่สี่สี่ห้าครับ เอ ครับ
พิกัดของเราที่ไหน
ที่พิกัดอยู่บ้านหลุบเราครับ บ้านหลุบเราอำเภอไอตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงครับ จังหวัดขอนแก่นครับ
มา แล้วอย่างแม่พันธุ์ที่คอกของพี่เอมีกี่ตัวครับตอนนี้
มี เป็นควายพัฒนาครับ
ขายพัฒนา
ประมาณ ยี่สิบกว่าตัวครับ
<laughs>
ตัวเมียครับแม่พันธุ์ครับ
ใครใครช่วยใครช่วยเอานี้ก่อน
<laughs>
เออแต่ก็ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้ขยันเนาะแล้วก็มีธุรกิจหลังบ้าน
ใช่ครับ
ที่ทำก็ค่อนข้างอ่าโอ้ดูแลกันยาวๆกันไปในเรื่องของไก่ก็มีเนาะพี่เอเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับมีไก่ด้วยครับ
ครับ
ชอบเลี้ยงแบบเลี้ยงสัตว์
เนาะ
ใช่ ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วครับเลี้ยงไอ้เนี่ย
ครับ
ไม่ได้แบบไม่เนี่ย
อยู่อยู่แล้วไม่เบื่อ
ใช่ไม่เบื่อครับ
จริงจริงจริงเหรอล่ะว่าช่วงช่วงที่ไปสนามเนี่ยพี่เอน่าจะประคองแล้วก็ อ่าอยู่กับเจ้าตังอ่ะน่าจะตลอดยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่ครับ
ดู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 ลักษณะของผู้ชายที่แบบ อย่างนี้แล้วก็คงน่าจะชอบอ่ะสำหรับวันนี้ครับหลานลาก็ต้องขอบคุณพี่เอแล้วก็ขอบคุณพี่เดือนด้วย
ครับ ครับ ครับ
ที่ที่ให้หลานลามาหาที่ฟาร์มเลยแล้วก็ได้ตามติดเจ้าตังเจ้าตังก็มีผลงานเรื่อยๆเนาะ
ครับ มีเรื่อยๆครับเดี๋ยวอัพให้ดูชมเรื่อยๆครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับอ่าถ่าย ฝากให้ติดตาม ครับเบอร์โทรนะพี่เอรอบนึง
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ หกศูนย์หกครับสี่สี่สี่ห้าครับฝาก ติดตามเจ้าตังไว้เลือกตัวครับพ่อพันธุ์ ดาวรุ่งครับ <laughs> เผื่อดังครับ
เพื่อดังเพื่อดัง คือ หลานล่าก็ไม่รู้นะก็ต้องฝากให้กับทุกคนด้วยนะครับเพื่อได้เป็นอีก
ครับ
เขาเรียกว่าหนึ่งผู้ที่ปลุกปั้นเนาะวงการควายหรือเครือข่ายพี่น้องคนรักควายด้วยกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ